สวัสดีค่ะ พบกับการเวกเล่าเรื่อง วันนี้เราจะมาเปิดดวง สิบสอง ราศีที่รับกับดาวพุธที่ย้าย ชีวิตของคุณจะผ่านพ้นช่วงที่ตกต่ำแล้วนะคะ มีโชคพุ่งเข้ามาหาเลยค่ะ การเงินของคุณก็จะกลับมาอู้ฟู่เลยทีเดียว เรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เริ่มต้นกันที่ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร คุณมีโชคใหญ่ก่อนที่จะสิ้นปีนี้นะคะ และหากคุณมีการเจรจาในเรื่องของการเงินการค้าต่างๆ การเจรจานี้จะประสบความสำเร็จนะคะ และยังจะมีคนเปิดทางเรื่องของการงานให้คุณด้วย จากที่ติดติดขัดขัดทุกอย่างจะกลับราบรื่นค่ะ มาที่ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ชาวราศีกุม คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนงานนะคะ หรือคุณอาจจะย้ายที่อยู่ หรืออาจจะได้เลื่อนตำแหน่ง นอกจากนั้นอาจจะมีการเจรจาต่อรองกันเรื่องงานใหม่ของคุณนะคะ และจะได้ประสบกับความสำเร็จค่ะ ต่อกันที่ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ชาวราศีมีน ในช่วงนี้ดาวพุธย้ายออกจากเรือนมรณะของคุณแล้วนะคะ ชีวิตของคุณผ่านช่วงที่ตกต่ำไปแล้วค่ะ ตอนนี้งานของคุณจะรุ่งเรืองขึ้น เงินก็จะพุ่งเข้ามาหาคุณ รายได้จะเพิ่มขึ้นค่ะ พูดโดยรวมคุณจะรวยเพิ่มขึ้นค่ะ ราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ชาวราศีเมษ คุณเตรียมตัวได้เลยนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ อาจจะมีงานใหญ่ติดต่อเข้ามาหาคุณนะคะ มีโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ระดับประเทศเลยล่ะค่ะ ดวงของคุณมีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะ ต่อกันที่ราศีพฤกษ์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ชาวราศีพฤกษ์ ดาวพุธย้ายออกจากเรือนอริของคุณแล้วนะคะ การเงินของคุณจะกลับมาอู้ฟู่เลยค่ะ มีโชคพุ่งเข้ามาหาด้วยนะคะ งานของคุณก็รุ่งเรือง และดวงของคุณจะมีคู่พารวยด้วยนะคะ ราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ ดาวประจำตัวของคุณจรเข้าเรือนอรินะคะ ให้คุณระวัง คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพได้ และจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจำเป็นต้องเลือกและต้องตัดสินใจนะคะ ราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม คนราศีกรกฎ ช่วงนี้คุณมีโชคใหญ่เลยล่ะค่ะ เรียกว่าโชคใหญ่วิ่งมาหล่นทับก่อนที่จะสิ้นปีนะคะ ชีวิตของคุณจะยกระดับขึ้นเลยล่ะค่ะ ได้ของใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ และอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่ามาติดพันได้ค่ะ ราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบสี่ กันยายน ชาวราศีสิงห์ ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่ในรอบปีนี้เลยค่ะ มีโอกาสได้บ้านใหม่ รถใหม่ และธุรกิจของคุณก็จะขยายไปตามที่คุณตั้งใจไว้ ราศีกัน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ชาวราศีกันในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะเดินทางมากขึ้นนะคะ และก็จะมีคนเข้ามาติดต่องานของคุณ หรือคุณอาจจะได้เริ่มงานกับคนกลุ่มใหม่ๆ คุณจะมีโอกาสดีขึ้นค่ะ ราศีตุล หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุล ช่วงนี้ดวงคุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ แต่ต้องหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปค่ะ ไม่ว่าคุณจะลงทุนทำอะไร คุณจะเห็นกำไรนะคะ คุณค้าขายก็ดีค่ะ และคุณยังมีโชคด้วยนะคะ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิก ในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่อาจจะใหญ่กว่าเดิม หรือดีกว่าเดิม ในช่วงนี้ชีวิตของคุณผ่านพ้นช่วงที่ตกต่ำไปแล้วนะคะ ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ชาวราศีธนู ในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานหลายๆอย่างนะคะ และปลายปีนี้อาจจะต้องเลือกต้องตัดสินใจในเรื่องการงานใหม่อีกครั้ง คุณต้องตัดสินใจให้ดีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ไว้หมอดูโอป้า และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ